ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้อยู่ผมนะซ่าเกมซัดเนาะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire ผมนะ ก็ ลงเมืองเขตวิภาสกิแล้วกันเนาะ ได้จับว่ะโอ้โห MP40 ก็หลังจากที่เราหายกันไปนานนี่ก็บอกเลย เล่นแพ้แต่แพ้ผมแพ้อย่างเดียว ก็ว่าถ้าชนะนี่ก็คือแบบประมาณคิวแค่ 7-8 ตัวเองเนาะโอเค ได้เป่าสามว่ะแม่ดวงจะดีไปไหน เอาเดินติด โอ้เดิน โอ้โห ถือว่าของฟูอยู่นะ สโคปนี้ใช้ได้เราเจอ ปืนในนี้นะ แลมโบ้ รู้สึกว่าตอนเริ่มเกมนี้มีคนลงนะ ประมาณสัก2 คนอ้าวด้านหลังพูดยังไม่ทันขาดคำ อยู่ไหนวะนั่นไงด้านบน ยิงไปครับสับสโคป โอ้โหนานเหรอนานเหรอแต่ยากอะโอ้โหโอ้โห แหมถือว่าแบบไอตัวนี้แม่งโคตรอึดอะเอาจริง หรือว่าปืนแม่งเบาก็ไม่รู้ แต่แม่งก็ กะว่าถือว่าเบานะ ก็ดูจากทรงนี้แบบ ของแม่งน่าจะฟูอยู่นะ ไปเก็บของแป๊บนึงนะ รู้สึกเหมือนจะได้ยินเสียงปืนหรือเปล่าวะ ทางด้านล่างไม่แน่นะ โอ้โหทางข้างต้นไม้เลย ข้างต้นไม้เลยหัวเม็ดนึงไป แม่ก็ใครที่บอกว่า ผมยิงบอทก็ ขออภัยกันด้วยนะครับทำเพื่อความสนุก เดี๋ยว รู้สึกว่าปืนสกาแม่งมีนัดกระสุนแม่งน้อยเกินจัดอ้าว ด้านหลังแม่งยิงว่ะเดี๋ยวไปจัดการหน่อยละ ไปไหนวะนั่นไง พอนิดนึงยิงล่อไปหัวแตก โอเคทางด้านพีคนี่น่าจะมีว่ะ เดี๋ยวไปเก็บของแป๊บนึง คือแบบอาวุธไม่ค่อยมีต้องเก็บของเนาะ กระสุนนะดิ แม่ก็ถือว่าคนแม่งกำลังเยอะอยู่นะ ไปพีคนี่แบบเอาตึงๆเลยวะอยากตึงๆว่ะ ต้นเกมมาด้วยแบบชิวๆก่อน นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำแม่งซัดกันนาวครับผมนะ ทางด้านนั้น ยุกยิงหัวไปเอาไม่ได้ครับแต่ตัวแตกไอ้ดาวนี่ว่ะยิงไปยิงเอายิงไม่ได้กระสุนหมดบัดโถ แล้วมันก็ ลาดผมไปแล้ว เร็วเอ้ยเดี๋ยวเอามีดไปฟันดีกว่า มา มาสิครับมาสิครับมาสิครับ ป้าบเข้าไป ป้าบเข้าไป แม่เอาจะกระโดดไปไหนฮะ มันไส้โธ่เอ้ยเป็นบอทก็ยังมาฆ่าครับ คือในหนึ่งแมตช์นี่ใครได้บอกผมยิงบอทก็คือแบบบางทีมันก็เจอคนนะครับผมนะ นั่นน่ะ นั่นไงโผล่หัวนิดนึงแต่ก็โอ้โหนี่เหรอนี่เหรอ ยิงไปดิครับ ยิงไป เรียบร้อยตัวแตก เดี๋ยวขอปั๊มยาก่อน เดี๋ยวมาเก็บของแป๊บนึง คือช่วงนี้มันเก็บของไม่ฟูล เปลี่ยนเป็นฟาร์มาแล้วกันเนาะ เอา เก็บ2ปืน โอ้ย โอเคเป็น MP0 เหมือนเดิม เดี๋ยว โอ้โห กำลังจะไปไอ้ทาง อันนั้นเลยนะครับผมนะแต่ก็พอดีกันนะผมนะเจอได้โซนพอดี อ้าว ด้านข้างมีคนยิงอย่างนี้ก็เสร็จดีครับนั่นไงยิงไป แหม ก็รู้สึกว่าแม่งจะเจอแต่แบบไกลๆอะครับนั่นไง เอาไฟอะคิดจะไฟอะฮะสู้ดิ ครับ แหม แตกไป แม่เลยโซนมาพอดีแล้วนะถือว่า ค่อนข้างที่จะดีครับผมนะ เอารถไปขี่เล่นดีกว่าไป เผื่อจะเจอคน เดินมาทางนี้แม่งไม่เจอสักคนเลย ฮะทางด้านหน้าพีคนี่คาดว่าแม่งก็น่าจะมีนะ เปล่าวะ รู้สึกอยากเล่น AW อะ เดี๋ยว เอาทางไงครับผมนะเจอ AirDrop ทางด้านหน้ามี AirDrop พอดี อย่าไปเอาดีกว่านะ โอ้โหติดขึ้นยากขึ้นยาก ขึ้นยากอ้าวทางโดน รู้สึกว่าจะมีหนึ่งตัวทางด้านข้างแต่แม่งอยู่ใน หมอกพิษแล้วนั่นไงออกมาไม่ดูตามมาต่อเรือเหรอยิงไป หงายหลังครับหงายหลังโอเคเอารถลัมโบไปต่อดีกว่า สายซิ่งครับสายซิ่ง อ้าวรู้สึกว่าทางด้านหน้าแม่งจะเป็นรถบิ๊กฟุตวะแต่ทางด้านหน้าอีกอันนึงก็มี airdrop นะเอา เปิดจุดอย่างนี้ลงจากรถไปชนไหมเอ้าไม่ชนเฉยยิงไป ลูดลูดลูดแบบเรียบๆง่ายๆแล้วก็แต่ล้มครับผมนะ ก็อาจจะพูดมัวๆหน่อยเนาะ เมื่อโอ้โหกระสุนรู้สึกว่าแม่งมีโคตรเยอะนะ โอเค ไปเอา airdrop กัน ฉันมาเพื่อเอา AW รู้สึกว่ามีคนมาเก็บ airdrop ว่ะ เดี๋ยว อย่างนี้มันคงแบบไม่ใช่คนแบบ ไม่ใช่บอทแล้วล่ะ เดี๋ยวเล่นเชิงก่อนเล่นเชิง ยิงมาโอ้โหปาระเบิด2ลูกชัดเจนครับผมนะ ก็กดไลค์แล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วย เพื่อจะได้ผมแบบชนะเนาะ เอาไงดี เดี๋ยวต้องใจเย็นๆไว้ก่อนนะผมนะ รอให้มันมาบุกแล้วเราก็แบบ ค่อยๆยิงไป มันก็จะดาวเอง ออกมาสิออกมาสิ ไม่กล้าออกเหรอ ยิงคู่ครับผมนะยิงคู่เอ้า พอเป็นปืนลืดนี่มาใหญ่เลย ออกมาออกมา ออกมาสิ ยิงกระสุนแบบจะหมดอยู่แล้วมันยังไม่กล้าออกเลยอ้าว อย่างนี้ออกเหรอโอ้โหตอนนี้แบบ ไม่คาดว่าน่าจะออกแต่แม่งออกเฉย ยิงไปยิงไปอุ้ยเจ็บเจ็บ ต่างคนต่างเจ็บผมนะ ปั๊มยาก่อน เดี๋ยวนะทางด้านข้างมาอีกหนึ่งตัวเสริมมานี่ ยิงไป ยิงไป โหแม่งเจ็บว่ะ เฮ้ยเจอลุมเจอลุม แล้วชิบหายแล้วไงยิงไปสับสโคป โอ้โหมันไม่ค่อยเข้าเลยวะสับสโคปไม่ค่อยเก่งแล้วอยู่นี่โอ้โหเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ เกือบแตกเกือบแตก ทางด้านหน้า เอาไงวะ นั่นไงว่าแล้วต้องมาชาร์จต้องมาชาร์จเหรอฮะจะชาร์จเหรออุ้ยลูกซองลูกซองอือหือ ลูกซองเลยเหรอ อ้าววิ่ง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 มาเหรอวิ่งมาไม่ดูตามาตาเรือแตกไป โอ้โห ก็มาดิครับ โอเคครับผมนะ โหถือว่าแบบลุ้นมากๆครับผมนะ ก็กดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วย เดี๋ยวต้องรีบไปแล้วอ้าว อ้าวยิงอย่างนี้ยิงอย่างนี้ เดี๋ยวยามีหนึ่งอัน นั่นไงอยู่ไหนวะ ยังไม่เห็นเลย ไหนวะนั่นโอ้โหโผล่หัวเลย โผล่หัวเลยเหรอแตกไป เดี๋ยวต้องวิ่งจูดเข้าวงก่อน เดี๋ยวไม่ได้ครับผมนะ ไปครับผมนะมุ่งหน้าไปกลางแกนไลน์ อ้าว ทางเลโซนแม่งมีคนยิงกับรถตุ๊กๆว่ะอ้าวอ้าว ไอ้หมอนี่น่าจะสายซิ่งน่าดูว่ะ โอ้ย เอาละเอาละครับผมนะ รู้สึกว่าทางด้านบนนี้มีครับผมนะ เดี๋ยวขออนุญาตแอบก่อน เดี๋ยวมันยิงตัวแตก อ้าวโห แล้วไอ้หมอกพิษแม่งมาอะไรตรงนี้ รู้สึกเฮ้ยรู้สึกว่า เลโซนนี่แม่งว่าจะมาบ่อยเกินไป คือแบบมันอยู่ตรงที่ผมใกล้ๆเลยนะ หรือว่าเป็นความรู้สึกผมเองก็ไม่รู้เนาะโอเคจะไป เซอร์ไพรส์มันนิดนึงเนาะแต่กลัวแม่งมันแบบยิงชาร์จไปไง ยังไงโอ้โหรถข้างๆวะ มันไปแล้ววะ โอ้โหก็มียาไหมมียาไหม โอ้โห เกลี้ยงเลยไม่มีอะไรเหลือผมนะ อยู่ไม่ได้ละเฮ้ยใช่ AW ต้อง AW ละงานนี้ AW ละ ลุ้นกันครับผมนะ AW ไม่ AW ว่ะ M79 เอ้ยปืนโกง เล่นหน่อยเล่นหน่อย ปืนโกงครับผมนะ แล้วแบบยิงทีตัวแตก อ้าวด้านหลังนึกว่าจะไม่มีแล้วสับสะโคไป เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ แตกแล้วเอ้ยเอ้ยแวบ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 รู้สึกมันจะเปิดจุด นั่นไงจริงจริงด้วยสับไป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  คมอยู่นะถือว่าคมอยู่นะ แตกไปครับผมนะโอ้ยาก็ไม่มีทางด้านหน้าแม่งก็มีอันนี้ เดี๋ยวต้องคาดว่าเราน่าต้องไปเก็บเห็ดอะ ทางใต้ล่างนี้ก็มีด้วยวะโอ้โห โหขอปั๊มยาก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เดี๋ยวไม่ต้องเก็บเห็ดละมียาแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวขออ้อมจากทางพีคไปแล้วกันเนาะ ต้องระวังหน่อยแล้ววะถ้าจะขึ้นไปนี่มันไม่ดีเนาะ แบบลางไม่ดีครับผมนะต้องลงมาก่อน นะไปทางอ้อมครับผมนะ นั่นไงผมว่าแล้วมันต้องมีตัวดักบ้างแหละคมนะคมนะ ยิงไปยิงไปเอา กระทะล้วนๆหนีไปดิเอาไม่หนีไม่หนีอย่างนี้ก็แตก เอาทางด้านหน้ารู้สึกว่าจะมีครับผมนะ แต่ว่ายังไม่ต้องรีบไปก็ได้เนาะ เฮ้ยมียาอันนึงวะ ถือว่าดี อ้าวรู้สึกว่ารายชื่อแม่งตายไปคนนึงแล้ว เสียดายวะ น่าจะเป็นไอ้ตีนี้แหละรถชนตายแน่นอนเนี่ยเมื่อกี้ นี่ รถอะไรวะ นั่นรถตุ๊กตุ๊กไอ้คันนี้ไอ้สายซิ่งเลยสายซิ่งแบบ ปีดได้แค่20เองมั้งนะปะโท มัน40เองมั้ง มาทางด้านนี้ด้วยแต่วงบีบนั้นจะไปยังไง ทางไงครับ ใช่ไหมใช่ด้วยครับผมนะไปดักเลยดีกว่า มันต้องมาออกทางนี้แน่นอนนั่นไงยิงไปโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวโดนแต่รถ ไม่เหมือนรถจิ๊บนะ เดี๋ยวโอ้มียาด้วยมียาด้วยสวรรค์วะ สวรรค์นะเปิด แต่อีกตัวนึงนี่หายไปไหนวะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ให้รอดก่อน คือมันไส้มากครับลาดคิวไปก่อนเราอีกโอ้ยาอีกแล้วโอ้ถือว่าดีนะ นั่นไงโอ้โหโอ้โห มันยังไม่ละเงาไม่ละเงาใจยังไม่ละเงาใจ โอ้โห X เองแปะปะ อย่างนี้ M79 ซอยไปอ้าวไม่ล่วง อย่างนี้ตัวจางเป๊ะๆครับคนว่า นี่ ตายไปสิครับ โอ้โหถือว่าของค่อนข้างที่จะดี ว่าแต่อีกคนนึงนี่ผมเสียวเหมือนกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเข้าต้องเข้าวงไปหน่อยละ ไม่ได้ครับผมไม่ได้นะ คือแบบเพิ่งตาแรกครับผมนะที่ได้คิวเยอะแล้วก็จะชนะแล้ว แม่ตึงสุดๆกลัวผมนะ ต้องแบบ ไปทีละนิดทีละหน่อย โอ้ ต้องอันนี้เปล่าวะมีทางนี้เปล่าไม่มีครับผมนะ ไม่มีวะ เฮ้ย มันจะแอบไหนวะ มันจะแอบไหนมันจะแอบไหน เดี๋ยวยิงถังก่อน ยิงไว้แตกครับผมนะ ก็เหมือนกับการขู่เปิดจุดครับผมนะ ถ้ามันแบบห้าวจริงก็เจอ M79 เราล่วงอะ มาสิครับมาสิครับ จะแอบกันเล่นเชิง อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย โอ้โหผมว่านะมันน่าจะแอบอยู่ในบ้านวะ คาดเดาว่าน่าจะอยู่ในบ้าน เดี๋ยววงบีบแล้ววะวงบีบแล้วเดี๋ยว เอาไปไม่ได้ด้วย เดี๋ยวขอตั้งสติกัน ถ้าเราไปตรงนั้นแบบมันจะเสี่ยงเกินไป ยังไงเราต้องโอ้โหไปทางนั้นไม่ได้แล้ว เราก็ต้องไปทางนี้แล้ว ว่าแต่เราจะกลัวไปทำไมวะ เรามี M79 ใช่เลยครับผมนะ เดี๋ยวขอ ปั๊มยาแล้วก็ลงมาเลยกว่า ลงไปครับผมนะไงนั่นไงเจอเลยเดี๋ยวเล่นแบบตึงๆหน่อยตึงๆหน่อยครับผมนะใช้ฟาร์มาร์ไปก่อน เราปิดฉากด้วย M79 ผมนะ เดี๋ยวอยากมันว่าอยากมันว่า อยากมันครับผมนะ M79 ซอยหัวไป ไม่ระเบิดวะ รู้สึกว่า มันจะไม่ระเบิดกลางอากาศครับผมนะ สวยพี่สวย นี่หน้ากาก สีเขียวผมนะก็ใครได้ก็ เหมือนผมมาละ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้เลยกันแล้วก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ผมด้วยโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้เลยแล้วกันเนาะโอเค bye bye ครับผมนะ เจอใหม่คลิปหน้า